ถ้าทุกคนจำได้นะครับ skin ตัว UMP เนี่ยมันจะมี skin หนึ่งครับที่ผมเคยบอกไปว่าเป็น skin ปืนที่สวยที่สุดนี่คือ skin นี้เลยครับเป็น skin ปืนที่คุณไม่ต้องอัปเกรดอะไรเลยนะครับเพียงคุณมี skin นะครับคุณก็ยิงแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาเป็นแบบรูปแบบอุด loot box เลยแล้วก็มี kill feed ขึ้นเป็น skin ปืนที่สวยที่สุดอีก skin ปืนหนึ่งเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับตัวเกม PUBG Mobile เนี่ยเขามีอัปเดตนะครับเข้ามาเป็น skin ปืนใหม่นะครับก็คือเป็น skin ปืน 8-Bit Blast นั่นเองนะครับเป็น skin ปืนที่อัปเกรดได้เหมือนเดิมแต่ว่า skin ปืนนี้นะครับต้องบอกแบบนี้มันไม่ใช่ skin ปืนที่อยู่ในคลาสสูงนะครับมันเป็น skin ปืนที่อยู่ในคลาสปกตินะครับเพราะว่ามันมีอัพได้แค่5เลเวลเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เป็นปืนนะครับที่มีเอฟเฟกต์ค่าปกตินะครับมีรูปร่างเปลี่ยนไปปกติมีจำกัดปกติแต่ว่าไม่มี loot box นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเป้าหมายของผมก็คือการสุ่ม skin ปืนนี้แล้วก็จะสุ่มเอาท้าย Material นะครับเพื่อมาอัพ skin ของ M762 ลายโจ๊กเกอร์ที่เขาว่ากันนะครับผม skin ปืนที่อยู่ในกล่องนี้เนี่ยจะเป็นกล่องที่ออกง่ายที่สุดเพราะว่ามันมีท้ายนะครับมี skin ปืนและที่สำคัญเมื่อเราเปิดครบ50 กล่องนะครับเราจะได้ 100% lucky ครับก็คือเราสามารถสุ่มของได้อีก3ชิ้น1ชิ้นเนี้ยเราสามารถมีโอกาสออกเพิ่มนั่นเองว่าจะเป็น skin ปืนหรือว่าจะเป็นท้ายนั่นเองนะครับก็วันนี้เราเติมเงินกันมา 10,000 UC นะครับเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาดพร้อมกับมีของแถมต่างๆมากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราสุ่มกันที่10กล่องแรกนะครับกับกล่อง 8-Bit Blast UMP นั่นเองครับใช้540ในการสุ่ม10กล่องนะ กล่องนี้เนี่ยหลังจากประสบการณ์อุ๊ย เฮ้ยเหมือนจะออกง่ายอย่างที่ผมพูดจริงๆครับ10กล่องแรกไม่ใช่10กล่องแรกสิครับกล่องแรกนะครับได้ Material มา1ชิ้นเลยนะครับไปกันต่อครับกล่องที่20ครับ มาดูนะครับว่า จะดวงดีจริงหรือเปล่านะ อุ้ยกล่องที่20เกลือครับเงียบเลยครับไม่มีอะไรโผล่เลยนะครับไปกันต่อครับ กล่องที่30อุ้ย ทรงผมนี้ผมอยากได้ครับหมวกฉลองลืมโลกครับเฮ้ยออกมาเป็นระดับสีชมพูนะครับเนี่ยอันนี้หมวกสวยนะเป็น skin ผมนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะค่อนข้างสวยเลยผมชอบสีเขียวอยู่แล้วเนาะแล้วก็ skin นี้เป็น skin หมวกด้วยนะครับน่ารักมากหาชุดสีเขียวมาใส่นี่คือแบบน่ารักพอสมควรเลยนะครับ material ออกนะครับ หัวออกในกล่องที่ยังไม่ถึง50กล่องเลยนะครับ อันนี้ชุดซ้ำนะผมเคยได้มาแล้วครับกล่องที่40เกลือนะครับ50กล่องเนี่ยจะประมาณ 2,700 UC นะครับ Material ออก 2 อันทุกคนใช้งบแค่ 50 กล่องหรือ 2,700 UC เท่านั้นนะครับ คราวนี้นะครับเมื่อเราเปิดครบตามจำนวนแล้วนะครับ 50 กล่อง มันจะมี lucky ครับอยู่ที่ 100% เราสามารถมากดเปิดได้นะครับ แล้วก็มาลุ้นของในนี้กันอีกครับว่าเราจะได้อะไรนั่นเองนะครับ มาดูกันครับ อุ้ย 50 กล่อง material 3 อัน แล้วก็มี skin หมวก skin ทรงผมอีก 1 ครับ ไปกันต่อครับกล่องที่ 60 อันนี้เราเปิดมาจะ 5,000 แล้วนะครับ แต่ว่า skin ปืนยังไม่มีอุ้ยหน้ากากออกครับทุกคน ได้ของมา 2 ชิ้นแล้วครับ มีหน้ากากกับทรงผมครับ แล้วก็ what the material 4 ชิ้นทุกคน ไปกันต่อครับ เฮ้ย material 4 ชิ้น อ้าว มาแล้วครับสำหรับ skin ปืนครับ 8-Bit Blast UMP 45 เลเวล 1 ครับ ในกล่องที่ประมาณยังไม่ถึง100กล่องนะครับ เราจะเปิดให้มันไปถึงโควต้าแล้วกันครับ มาดูกัน ว่าเราจะได้อะไรอีกนะครับ อันนี้กล่องที่ 90 นะครับ กล่องที่ 90 แล้วก็กล่องนี้ครับเป็นกล่องที่ 100 ครับ เราจะเปิดแค่ 100 กล่องพอนะครับ เพราะเราได้มาแล้วนะ 100 กล่อง โอเคครับ เกลือ แล้วก็จะมาสุ่มอันนี้อีกรอบนึงครับ โอเค เกลือ ครั้งนี้นะครับ เราทำการสุ่มไปจำนวน 100 กล่องนะครับ หรือว่าประมาณ 5,000 กว่า UC เกือบ 6,000 นะครับ 5,400 เป๊ะๆนะครับ material นะครับ เราได้มาจำนวน 4 ชิ้น ได้หมวก ได้หน้ากากนะครับ แล้วได้ skin ปืนมานะครับ เรียกว่าคุ้มมากๆนะครับ เปิดแค่ 5,400 UC เท่านั้นนะครับ 5,400 UC เท่านั้นนะครับ เอางี้ เดี๋ยวผมเปิดต่ออีก
Okay.
50 กล่องแล้วกันครับ เผื่อมันฟลุกออกพวกชุดพวกอะไรนะครับ เผื่อได้ material เพิ่มด้วยนะครับลุย อยากรู้ว่าจะได้อะไร โอ้ยเกลือครับทุกคน กล่องที่ 20 ครับ เอาท้ายพี่ ท้ายโผล่หุ้ย โอ้โห material 5 ชิ้นแล้วครับทุกคน กล่องที่ 140 ครับ อุ้ย อุ้ย material 7 ชิ้น สุ่ม 100 กล่องครับ โอ้โห อันนี้ก็เกลืออีก โอ้โห material 7 ชิ้นนะครับทุกคน 150 กล่อง ได้ material 7 ชิ้นครับ จริงๆ ถ้าเราอัพเต็มได้เราอัพได้เลยนะครับเนี่ย แต่ว่าผมจะเก็บไปอัพ loot box ของตัวนี้นะครับ ผมได้มา 7 ชิ้นพอดีนะครับ 7 ชิ้น 150 กล่อง ผมจะเอา material ที่มีนะครับ มาอัพ M762 level 7 นั่นเองนะครับแพมเข้าไปเป็นเวล 7 นั่นเองครับ ได้ loot box มาครับ พร้อมกับปืนนะครับ ที่เป็นสีแดง ขั้นต่อไปผมต้องใช้ถึง 10 material นะครับ ในการอัปเกรดเป็น loot box แบบเท่ที่สุดของ M7 ครับ ได้ปืน M7 มาเวล 7 เลยครับ ตอนนี้ผมมีปืนสีแดงอยู่ในสต็อกเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ M7 หรือว่าจะเป็นทางด้านของเรียกว่าปืนต่างๆนะ SCAR-L โอ้โหทุกคนว่าสวยปะล่ะ ก็สวยเลยนะครับก็ได้มาประมาณนี้นะครับได้มาประมาณนี้เลยเป็น skin ปืนนะครับเป็นกล่อง loot box ที่โอเคนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมจะเปิดต่อเนี่ยมันใช้อีกประมาณ 2,200 นะครับซึ่งผมมีไม่พอถ้าเปิดมาแล้วมันจะไม่คุ้มนะครับแบบว่ามันขาดขาดเกินๆนะครับ
ไม่รอดอ่ะพี่
รอดยากรอดยากรอดยาก เต็มที่
Please recall me.
มันไปปะวะ
ไม่เป็นไรเรามีความหวัง
เฮ้ยมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วครับเฮ้ยมันยิงผมมันก็ออกไปเฮ้ยอะไรวะกูรอดด้วย เหมือนจะไม่รอดเอิร์ธขอกลับคำพูด
หน้าผมมีคน กัน ไอ้คนนั้นมันตกข้างบนอ่ะมันปาไปเลย
แต่จะฆ่าผมอะ
I need a weapon.
ต้องมาทั้งหมู่บ้าน
Thank you.
เฮ้ย
<laughs> แค่สี่คนเอา ผมไม่ลงอะ
I need a weapon.
ที่จะเอาผมลงได้ก็คงมีแค่ลิฟต์อะผมพูดแค่นี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
เหมือนมันจะไม่ใช่แค่ลิฟต์แล้วที่เอากูลง
Awesome. Excellent work.
เดี๋ยวโทรให้ครับ ศพตัวที่ผมยิงอ่ะมันมี M7 M4 เว้ยแล้วเพื่อนวิ่งมาเก็บ แล้วเพื่อนก็ให้ M4 คูณ6จากศพให้ผม มันคือศพที่ผมยิงนะ แล้วก็เพื่อนมากิฟให้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ขอบคุณมัน มันคือศพที่ผมยิงนะ
อ๋อหอ เออช่วย ด้วย
Don't give up. Your teammates can still recall you.
เฮ้ยครับ
Please recall me.
เออช่วยด้วย
I'm recalling a teammate.
มันตื่นหมดแน่เลยไอ้ตี้นั้นน่ะโอ้โหลากไปได้3ตัว
Thanks.
อุ้ย
โอ้โหเดี๋ยวนะ
ตัวไก่น็อก
Marked a location.
มันชาร์จเออ2ตัวใช่ป่ะเออยิงเจ็บบ้างปะ
Watch out!
พี่ไปซับตัวนู้นได้นะตัวนู้นมีอาร์มตัวนู้นมีอาร์ม ตอนนี้เลยพี่
ตรงนี้เลย
ออกมาซ้ายซ้ายตัว
เรา
Watch out!
ยิงมันเบอร์สี่ สวย จับเพื่อน สวย เดินตัว เอิร์ธเอาปะโอ้มันก็เจ็บว่ะ พี่ยิงน็อกหนึ่งอยู่ตรงโล่อะตรงหินอะ มันอยู่หินกี่ตัววะ
มีอีกพี่ระวังเนินมีอีกเนินมีอีก ไปก็ได้ สี่อ่ะครบสี่อ่ะแล้วครบสี่
โดนตัวเม็ดหนึ่ง
ตัวอะไรอ่ะ รถพังเหรอ
โดนตัวอีกเม็ดหนึ่ง2เม็ดเข้าตัวเต็มๆไม่ได้พันยามา ครบ4เลยว่ะ เรียบร้อย บึ้มตั้งโลหลังได้ปะ ออกซ้ายมาตัวนึง ไอ้เชี่ยใกล้ก็มี แน่จริงอย่าลุมดีสี่คนน่ะ
ไม่จบอยู่ดีอ่ะเราต้องเข้าไปหามันอีก
สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ